ผิวหนังของเราเป็นกระจกสะท้อนของระบบย่อย ระบบไหลเวียนเลือด แล้วก็ระบบขับของเสียของร่างกายเราค่ะ ผิวหนังของเราเป็นอวัยวะนะคะ เป็นอวัยวะที่ใหญ่มากที่ร่างกายเราใช้ขับของเสีย นอกจากลำไส้ ไต แล้วก็ปอดค่ะ ผื่น ผิวหนังอักเสบ และโรคผิวหนังต่างๆ เกิดขึ้นเพราะร่างกายเราพยายามอยากจะขับของเสียจากร่างกายค่ะ แต่เขาไม่สามารถที่จะขับออกได้ผ่านอุจจาระ ไตเราไม่มีประสิทธิภาพพอที่จะฟอกเลือด พวกของเสียมันเลยไปอุดตันตามเซลล์ ร่างกายเขาก็พยายามจะระบายมันออกมาผ่านผิวหนัง แม็กก็อยากจะยกวิธีการจัดการแล้วก็ดูแลโรคผิวหนังต่างๆ แบบโยคะที่แม็กเรียนมามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ อย่างแรกนะคะ ขับถ่ายให้ทุกวันค่ะ 2. ดื่มน้ำอย่างน้อย 3 ลิตร ก่อน 5 โมงเย็น 3. หลีกเลี่ยงอาหารที่มัน หรือว่าเป็นประเภทนมเนยนะคะ ทานผักผลไม้ให้เยอะ อย่าทานอาหารที่มันหนักเกินไป ร่างกายเราจะได้ไม่ต้องใช้พลังงานกับการย่อย ไปฟื้นฟูตัวเอง แล้วก็เราจะได้ขับถ่ายได้ง่ายด้วยค่ะ อย่างที่ 4 ออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย 15-20 นาทีต่อวันนะคะ การที่เราเหงื่อออกจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเราดีขึ้น ช่วยร่างกายเราขับของเสีย แล้วก็ไม่ทำให้เราเครียดด้วยนะคะ อย่างที่ 5 อาบน้ำเย็นค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้สบู่เพราะจะทำให้ผิวเราแห้งแล้วก็ระคายเคืองนะคะ Yogic Management of Common Diseases.